มีนะครับ เป็นเวลา 51 ปีมาแล้วนะครับที่เกษตรกรไทยได้ทำอาชีพเลี้ยงโคนมด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานอาชีพนี้ให้แก่เกษตรกรไทยนะครับ และก็ทุกๆ ปีที่ผ่านมาเราก็มีการจัดงานโคนมแห่งชาติด้วยนะครับ ติดตามจากรายงาน
วัวทั้งหมดที่เห็นอยู่นี้คือตัวอย่างวัวพันธุ์โคนมในประเทศไทย ที่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย หรืออสค.รวบรวมนำมาจัดแสดงเป็นนิทรรศการความรู้ภายในงานเทศกาลโคนมแห่งชาติ โดยปัจจุบันนี้โคนมที่มีอยู่ในบ้านเราเป็นพันธุ์ผสมที่ถูกปรับปรุงระหว่างโคยุโรปกับโคในเขตร้อนทั้งหมด แต่สายพันธุ์ที่นิยมและโดดเด่นมากที่สุด คือโฮลสไตน์ฟรีเชียน ตัวลายขาวสลับดำ เลี้ยงง่ายให้ปริมาณน้ำนมมาก เฉลี่ยประมาณ 6,500 กว่ากิโลกรัมต่อปี แต่มีปริมาณไขมันต่ำ โคนมที่เกษตรกรไทยเลี้ยงกันอยู่โดยทั่วไปในปัจจุบันนี้นะคะ เป็นโคนมที่ได้ถูกวิจัยและพัฒนาสายพันธุ์จนมีคุณภาพ ให้ปริมาณน้ำนมเยอะ และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในปัจจุบันนี้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งจุดหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำของตลาดนมในอาเซียน หรือว่าการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอีก 2 ปีข้างหน้านี้ค่ะ การส่งเสริมและเตรียมพร้อมผู้เลี้ยงโคนมไทยสู่ตลาดอาเซียน คือแนวคิดหลักในการจัดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติในปีนี้ อสค.ตั้งเป้าหมายว่าภายในปี 2560 หรือ 2 ปีหลังจากเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ไทยจะต้องส่งออกน้ำนมได้มากกว่าเดิมจาก 200-300 ล้านบาทต่อปี เพิ่มเป็น 1,000 ล้านบาทต่อปี โดยปัจจัยที่ต้องระวังคือต้นทุนทางการเกษตร โดยเฉพาะราคาอาหารสัตว์ที่กำลังปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ปีนี้เราเน้นในเรื่องของ การเตรียมความพร้อมที่จะสู่อาเซียน เกษตรกรมานี่ก็จะรู้ว่าประเทศต่างๆในอาเซียนเนี่ยเรายืนอยู่ณจุดไหนในตลาดแข่งขันนะครับ แล้วก็ จะมีการสัมมนามีนิทรรศการที่จะบอกว่าทำอย่างไรเนี่ยเราถึงจะก้าวไปเป็นผู้นำได้อย่างต่อเนื่องในอนาคตได้
การจัดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติที่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรียังมีการแสดงนวัตกรรมและการออกร้านในรูปแบบต่างๆจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 มกราคมนี้ประกาศสิทธิ์จากชัยถ่ายภาพที่คำพรอยู่กำเนิดเกษตรฮอตนิวส์รายงาน
สำหรับกิจกรรมเกษตร